หัวหกติดตกใส่ด้วยยาพวกเราพักเราผ้าเรียกนี้ไปเขาใส่หรือว่าพวกมึงมาเองปฏิรูปังบอกไปตามจริงอย่านิ่งอยู่ซาสมมุติสามีมาแต่ข้างไหนเหเรวาธรรมธรรมปกาเสนโต สัทธามีพระองค์ตัดสังไว้เจ็บไข้ต้องพุทธต้องใส่ ถูกมึงต้องเด็กสิ่งอันใดเอาไปเสียหมดยาพักว่านะกุกุสันโทโมกาโลโกนาคามาโนกัสสโปพุทโธ ท่ากาโลสิริขยามุนิยากาโลสีอาริยเมตโยขขอรัตนาคุณพระเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านจงมาตั้งอยู่บนกบหมอมของคนทั้งหลายเหล่านี้โมกาโลตั้งอยู่ดวงตาทั้งสองของคนทั้งหลายเหล่านี้โพกาโลตั้งอยู่หู ทั้งสองของคนทั้งหลายเหล่านี้ทากาโลตั้งอยู่จมูกทั้งสองของคนทั้งหลายเหล่านี้จากาโลตั้งอยู่ในลิ้น และในปากของคนทั้งหลายเหล่านี้คนทั้งหลายเหล่านี้เขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใดจงเป็นกรรมสิทธิ เหมือนพุทธคุณนั่งเหมือนธรรมคุณนั่งเหมือนสังฆคุณนั่งไสยสัมปกังโสตินามานาถอนผู้ถอนผู้คนถ้าควรจะลุดลุดออกจากท่านที่เปิดเทตวันเป็นธรรมดานขึ้นนามาทัทานะโมพุทธายะพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดประสิทธิโว
วัดเวรุวันธรรมาราม เวรุวันธรรมาราม เวรุวันธรรมาราม
วัด วันเทพมาลามเอ้ย วัดเวรุวันธรรมารามเอ้ย พระพายุศรีสะเกษเอ้ยให้เจ้าซาซาลือลือดังดัง หยาบหยาบเหนียวเหนียวแก้วแก้วคงคงเด้อ ทางเหนือให้ซาลือไปพูดหอดเวียงจันทน์ลัดสร้างศรีทัตนาคารหุดอุตตมาเฝ้าห่มขาวไม่ลมแบงแดนแก้วหีดำหีด่างผู้เขาคุ้ยพุ่นเด้อ ทางตะวันออกก็ให้ซาให้เลือไปหอดอัตตปือแสนบางจำปาสักสีพันดอนพุ่นเด้อทางทิศใต้ก็ให้ซาให้เลือไปเอาเป็นโผลีหีกัมพูชาเขมรตำพุ่นเด้อ ทางตะเวนตกให้ซาให้เลือมหดบละแมงย่างกุ้งมันดาเล่พม่าพมองเมียงยาไข่พุ่นเด้อปาดโทปาดโท มันสมเป็นยุกูเกเกจังนำไม่ทั้งบางพวกผู้เสาไม่สั่งหลันเกียนั่นออกมันนครขยอกขยแยกคือเตาลงหนองโอ้ค่อยพวกข้านี่กันหมองขึ้นองท่าเกียบที่พุทธน้ำแป้นพวกที่กันคุณขึ้นน้ำเขามาสำขึ้นโอ้ มันเป็นผู้รู้ผู้เลื่อนจังตาพี่เป้ามันเป็นตู้กู้เต้าเป้าจังขีดบวกจับตอยมันเป็นหมากง้อหมากงกว่าเป็นหมากจกมันคือเสียมว่าเป็นขอเนียมมันคือเกี่ยวมันผัดยุเปียวคือหัวงูสาโอ้มันเป็นผู้รู้ภาวะจังว่าฟ้าถึงจันค่อยพวกข้าเนี่ยเป็นลั่น จังกงเผากงตาลมือนึงนั่นพวกผู้ข้าไปส่งสนข้าม เห็นหลายผู้สาวล่ำไปหอดผู้เขผู้สาวไว้ฉี่ญาติจิบหายอีเทแล้วว่าเป็นยังโศกโอ้ค่อยพาในโปกขึ้นก็ชุ่มแซ่ซ่าใส่ เฝ้า นี่คือบอกแย่ผู้ผู้เขาผู้กูนี่คือว่าสีส้นไส้ส้นผู้แว่นล้านแป้นแล้วบอกนี่ห้าหาวันนี้ได้สีหินฟ้าจากยังไข่ผู้แก้ผู้ปัดอีแม่หมายใจข้างหัวผู้แก้ผู้ปัดเป็นขมวดคือฟ้านแลนเขาเราอีสุกเกาจะสะเทศแทนสุกเกาจะสะขวงขวงเลยไปขวงข้างค่ายพุ่นเด้อตายพุ่นตายค่อยบอกตู้พุ่นเด้อสูงไปสู่ก็บอกกอกสองนอพุ่นเด้อกูนี่ละซื้อบักท้องผวนฝ่าแบกหน้าขึ้นเมียผู้ผีอยู่หู้คอนกูกะสิพาผีอยู่บาคอนกูกะสิตีผีอยู่หีค่อยกูกะสิคนผีอยู่ก้นบักไข่หำกูกะสิฟัดฟัดเขาหู้ขี่สี่เขาหู้ขั้นสองตีนยันกอหญ้าแฝกแดกขีสูอยู่ปูดเกิดปูดเกิดปูดเกิด โอ้